ครับวันนี้ ก็ปูกระเบื้องในห้องน้ำเสร็จแล้วครับก็ทำการปูเองเลยนะครับเพราะว่าไม่มีช่างช่างที่เคยทำบ้านก็ไม่ไม่อยู่แล้วครับ นี่ครับในห้อง สี่คูณสี่เมตรครับ วันนี้จะขึ้นบ้านใหม่นะครับเลยติดผ้าม่านแล้วก็ทำความสะอาดนะครับนี่ครับ หน้าบ้านเป็นเงี้ยอันนี้คือห้องน้ำนะครับมุมห้องน้ำเอ่อที่เห็นเมื่อกี้ครับ นี่นะครับเป็นทำเลฮะมีสวนรอบๆนะฮะมีสวน อันนี้ก็หน้าบ้านหน้าบ้าน นี่ก็รถจอดอยู่ข้างหน้าครับติดถนนเมนโอ้ไม่ใช่ในซอยทีหนึ่งครับ นี่เป็นทำเลบ้านครับ อันนี้มองจากด้านหน้าครับ นี่ครับ โน่นอันนั้นบ้านพ่อตาแม่ยายอยู่ที่โน่นครับผม อ่า เป็นเล็กๆครับอันนี้ฮะทำเองออกแบบเองครับ ปกติจะมาแต่ละครั้งต้องมานอนพักที่นี่ครับแต่ คืนนี้น่าจะนอนบ้านใหม่นะครับ จะขึ้นบ้านวันนี้ครับผม ตอนนี้ก็เวลาสามโมงกว่าครับเห็นก็บอกว่า ขึ้นบ้านในเวลานี้ครับ นี่ครับหน้าบ้านมีถนนครับผม วันนี้ขึ้นบ้านใหม่ครับผม เป็นบ้านแบบไม่ใหญ่นะครับ สี่เมตรคูณสี่เมตร งบไม่กี่หมื่นครับ ตอนนี้เตรียมการฮะเตรียมการเพื่อจะขึ้นบ้านฮะ ไปดูข้างในกันครับ
เห็นแล้วเห็นแล้ว นี่ นี่ข้างในห้อง
ตอนนี้เตรียมการอยู่ครับ นี่ห้องน้ำนะครับห้องน้ำก็ไม่ใหญ่ครับ ก็ อย่างน้อยก็พอใช้ได้นะครับ
เอ๊ะทำไมมันเออนี่
ทั้งด่านประเทศสูงสูง ก็เลยกองมาเลย เอาตาบัวเนี่ยบาตาบัว มันแห้งเนาะเอาคุณบัวเนาะ สามสิบปีแล้วเนาะ บังคับบังเห็นแทน
เดินรอบแรกครับเดินรอบแรก อันนี้เป็นพิธีจากร้อยเอ็ดครับ เดินรอบบ้านรอบแรกครับ นี่เด้อเดินรอบบ้านรอบแรกอันนี้รอบ รอบที่สองเลยเด้อตอนนี้
โอ้เบิ่งเด้อเป็นออกไปจะเป็นออกพุ่นละ
ขึ้น
ว่าหนาว่าพี่เห็นตัว ว่าหนาข้างตะวันตกจังไหนว่าหนาถึงพี่บ่แม่นเอาว่านี่เขาเดินกันเรื่องทางไหนบ่ทางหรอก
เออ
เอาเอานี่ไม่
เอาจับอันนี้ไว้กัน
ไม่ใช่
เอาเอามาถือนี่ไว้กันนะคน โอ้ยผู้ขามา โอ้ฟังกันใช้ตากันตาพอดี
ต้องใส่แว่นตาก่อน
มันตัวนั้นซื้อหน่อยพอเว้ย โอ้ยผู้ขามาแต่เมืองหันเมืองคำพ้องแดนอบอุ่น เมืองมั่งคั่งสมบูรณ์ยากกว่าที่ทุก
เออมันก็ยาวปานนั้น
จน ข่าวว่าคนทางพี่มี ได้มีการปลูกขึ้นใหม่เกิดมีความเลื่อมใสมาคำคูณให้ลูกเต้า อยากมา ย่ามเมื่อโฆษณาเขา โฆค่าเขาของเงินเขินขาด ให้เจ้าแล่น ให้เจ้าแล่นตัดตัดต้อน รัดบัวได้เขาว่ารัด แล่นตัดต้อนของเขาให้
เอาว่าหนาหนาข้องติ่งปุ่นดวง เอาว่า หน้าโต๊ะนั่นนะ
ไปยับไปอีกเนี่ย
หาปากกาว่า
นี่ก็ไว้ของเขา
เอาขึ้นมาพี่เบิดเอาขึ้นมาไปพี่เบิดยังอยากได้กินมาห่อขึ้นมาขึ้น
ชั่วโมงหนึ่ง
ของหัวนี่แม่เราบ่คือ
หอมเลยมันห่อน
วายมัน
พัดลมนั่นเด้
มันจะคือนอนฉันบ่เนาะ พ่อใหญ่เอ้ย
ตั้งดีก็พอและล่ะ
อันนี้เป็นหลังบ้านครับ นี่ครับ วิธีขึ้นบ้านที่จังหวัดร้อยเอ็ด ก็ต่างกันกับจังหวัดศรีสะเกษเรานะครับ ขึ้นแบบง่ายๆนะครับแป๊บเดียวเสร็จครับผม แต่การทำไม่เหมือนกัน
มาจะดีเปียกมาจะเศร้าบ่ได้
ขึ้นเวลาประมาณห้าโมงเย็นครับวันนี้
โอ้ยช่างมากว่า
เสร็จแล้วครับตอนนี้ก็รับประทานอาหารด้วยกันครับ
เออ จะมาเขามาหอบเขามาถามเอาจะดีคือบอกมาเอาสั่นว่า
ก็กินข้าวไปแล้ว
เออ
ก็กินข้าวนี้
เสียงค่ะไม่เสียงไม่เสียงร้อง
เสร็จพิธีแล้วนะครับ ในเวลาประมาณห้าโมงกว่าครับ ทำพิธีไม่ยากครับง่ายๆไม่เหมือนบ้านเรา อันนี้ก็ไหว้เจ้าที่เจ้าทางผีบ้านผีเรือนครับผม
ไปลูกไปลูก ไปซื้อขนมมาให้
ช่วงนี้ครับก็ทำพิธีเสร็จนะฮะทำแป๊บเดียวเองครับไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับไม่เหมือนบ้านเราครับ ทำพิธีเสร็จแล้วก็รับประทานอาหารด้วยกัน ถ้าเป็นบ้านครัวเราเนี่ยทำพิธีประมาณสองโมงสามโมงเช้าขึ้นไปแต่ที่นี่ เริ่มทำตั้งแต่ ห้าโมงครับผม <laughs> ทำไม่เหมือนกันครับประเพณีที่นี่ นี่คือจังหวัดร้อยเอ็ดครับ บ้านหนองพอก เอ่อนี่ครับคนดูแลครับ ที่นี่ก็คือเป็นพี่สาวของแฟนครับ เขาดูแลที่นี่ครับผม ที่สถานที่ตรงนี้ก็เป็นสถานที่ติดรถไฟครับโดนเวียนเวียนคืนครับ นี่ฮะรถไฟจากกรุงเทพนะครับไป ถ้าจะไม่ผิดก็ไปที่ กาฬสินธุ์ครับผม ที่นี่ครับเป็น หนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดครับ มาเที่ยวมาชมสวนครับ ที่ตรงนี้ มีทั้งหมด ยี่สิบกว่าไร่ตอนนี้โดน ทางรถไฟเวียนคืนครับก็เหลือเท่ากับที่เห็นครับ ตอนนี้เลยทำเป็นสวนหรือว่าเศรษฐกิจพอมีพอเพียงครับผม นี่ครับคนดูแล